คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์กันอีกครั้งครับในวันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายน 2568 ครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าโปรแกรมฟุตบอลอัดแน่นมากๆครับในศึกฟุตบอลยุโรปนะครับจะเป็นฟุตบอล 2 ถ้วยใหญ่ใบโตนะครับยูฟ่ายูโรป้าลีกแล้วก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกให้เราได้ติดตามครับเดี๋ยววันนี้นะครับจัด 2 ตัวชัวร์หน้าช่องไปกับแจ็คบอลทูเดย์กันเช่นเคยครับส่วนผลงานเมื่อวานนี้ของเราก็ต้องเรียกโอ้โหสุดผิดหวังจริงๆครับ2ตัวที่ให้ไปก็ทำให้ทุกคนต้องผิดหวังหยุดสถิติชนะติดต่อกันนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้จัดทบต้นทบดอกกันไปเลยก่อนที่เราจะฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลครับอยากให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยแล้วใครนะครับที่ชื่นชอบแนวทางการนำตลาดสดเมื่อวานนี้นะครับตลาดสดของเรานะครับโครงการลุยนะครับลุยตลาดสดโอ้โหโครงการของเราแตกถึง2ใบตื่นมาตอนเช้านะครับแนวทางตอนเช้าของเราก็แตกกันเช่นเคยครับเรียกได้ว่ามีดีกว่าตัวหน้าช่องครับตัวหน้าช่องผิดพลาดแต่เราก็ยังมีโครงการตลาดสดหรือโครงการเช้าๆครับให้ได้แก้มือก็สามารถกดได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์กันเข้ามาเลยครับเข้ามาดูผลงานการันตีเรียกได้ว่าไฉไลไปทุกวันกับแจ็คบอลทูเดย์กันแน่นอนครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะเริ่มในศึก ยูฟ่ายูโรป้าลีกคู่ระหว่างแมนยูนะครับแมนยูนี้ออกไปเยือนโอลิมปิกลียงทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับต้องบอกว่ารายการนี้นะครับทั้ง2ทีมเนี่ยทำผลงานได้ดีด้วยครับสามารถเก็บชัยชนะได้แทบทุกนัดเลยส่วนผลงานในลีกก็มีดีไม่แพ้กันส่วนลียงเนี่ยเจ้าบ้านต้องบอกว่า7นัดหลังสุดนะครับชนะไปถึง6นัดแล้วก็เสมอไปเพียงนัดเดียวนั้นไม่แพ้ใครเลยส่วนแมนยูเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มเขาไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับฟอร์มของแมนยูที่ผ่านมานะครับ5นัด6นัดหลังสุดเนี่ยก็สะดุดแพ้ไปเพียงแค่นอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมเดียวเท่านั้นส่วนใหญ่นะครับก็จะสามารถเอาชนะได้แทบทุกนัดเลยจะอาจมีสะดุดเสมอบ้างกับทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งได้เห็นว่าผลงานของแมนยูนะครับกระเตื้องขึ้นมามากทีเลยทีเดียวซึ่งวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกลียงนะครับทีมแกร่งจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับมาแบกราคาแมนยูครับแค่ปอปาตากบเท่านั้นคู่นี้ผมมองว่าเป็นฟุตบอล3หน้าครับมีโอกาสพลิกแพ้ชนะเสมอได้ทั้งคู่เลยเพราะฟอร์มของลียงเนี่ยก็ไม่ธรรมดาชื่อชั้นครับแมนยูอาจจะดูดีกว่าครับแต่พอฟังหลังก็บอกว่าแมนยูไม่ได้น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนแล้วแต่วันนี้ผมก็เชื่อว่าความมีประสบการณ์ในเวทียุโรปของนักเตะแมนยูนะครับจะสามารถยันเสมอเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกลียงได้อย่างแน่นอนคิดว่าลูกเกมนี้ครับโอกาสที่นัดแรกในการเจอกันเนี่ยจะเสมอกันด้วย 1-1 เนี่ยมีมากเลยทีเดียววันนี้นะครับผมขอเลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมแกร่งจากลีกอังกฤษครับส่วนคู่ที่2ครับเราจะไปศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับคู่ระหว่างลิเกียวอร์ซอครับทีมแกร่งจากลีกโปแลนด์เจอกับเชลซีทีมแกร่งจากลีกอังกฤษคู่นี้ต้องบอกว่าเชลซีนะครับเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ในรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเลยครับเพราะว่าผลงานต้องบอกว่าแจ่มจรัสจริงครับในรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเชลซีนะครับเก็บชัยชนะได้ทุกนัดไม่มีสะดุดเสมอไม่มีสะดุดแพ้ และแต่ละนัดนะครับทำประตูเนี่ยเกิน 2 ประตูแทบทุกนัดเลยนะครับจะมีทำประตูเพียงนัด 1-0 เนี่ยเพียงนัดเดียวเท่านั้น ส่วนลีเกียวอร์ซอนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยไม่ได้เลิศหรูเท่าไหร่ ผลงานในการนี้นะครับ 5 นัดเนี่ยชนะเพียงแค่ 2 แพ้ไปถึง 3 ส่วนผลงานในลีกก็มีสลับแพ้ชนะเสมอเป็นธรรมดา เชลซีก็ต้องบอกว่าสะดุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวให้กับอาร์เซนอลเท่านั้น นอกนั้นครับผลงานครับยังคงเส้นคงวา แล้ววันนี้ทีมเยือนอย่างเชลซีครับเปิดน้ำหนักมาแบกที่ 1 ปอนด์เท่านั้น ซึ่งผมมองว่าถ้าดูจากรายการนี้นะครับเชลซีไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ ผลงานในรายการนี้การันตีตัวของเชลซีอยู่แล้วว่าเน้นทุกนัดแล้วก็สามารถเอาชนะเกิน 1 ประตูได้แทบทุกนัดวันนี้ผมคิดว่าในนัดแรกครับเชลซีนะครับจะใช้ตัวผู้เล่นนะครับดาวรุ่งเนี่ยครับผสมกับผู้เล่นตัวสำรองตัวจริงเนี่ยเพราะรายการนี้ผมบอกว่าเชลซีเนี่ยแค่ใช้ผู้เล่นตัวสำรองก็มีดีกรีเหนือชั้นกว่าทีมจากที่เล่นในรายการนี้เยอะแยะหลายทีมกันเลยทีเดียว มองว่าโอกาสที่เชลซีจะบุกไปชนะลิเกียวอร์ซอถึงถิ่นโปแลนด์ครับ2-0เนี่ยมีมากเลยทีเดียว เพราะว่าลิเกียวอร์ซอในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยมันไม่ได้โดดเด่นอะไรสักเท่าไหร่ เจอกับเชลซีที่ฟอร์มกำลังสดๆแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะคาบ้านอย่างแน่นอนครับ 2 ตัวชัวร์วันนี้นะครับเราจะไปในคู่ของพรีเมียร์ลีกทั้ง 2 คู่นะครับ คู่แรกเราจะไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและคู่ที่ 2 เชลซี ผมเชื่อได้ว่า 2 คู่นี้จะสร้างความประทับใจให้ FC แจ็คบอลทูเดย์ทุกๆท่านกันแน่นอน แต่ถ้าใครบอกว่าอยากจับชุดโครงการนะครับก็สามารถปัดขวาเข้ามาที่หน้าช่องเขาเลย รับรองนะครับ เดี๋ยววันนี้จัดเน้นๆโครงการ 3 เน้นๆให้กันเลย สุดประทับใจกันแน่นอน ให้รวบจบที่แจ็คบอลบอลทูเดย์ไร